ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ถ่ายรูปคู่เลยไม่เคยลงรูปคู่ด้วย
ที่รักรูปคู่มีเป็นร้อยเป็นหมื่น
มันเป็นยังไงไหนเป็นร้อยไปดู Facebook เธอดิเธอลงรูปคู่เธอถ่ายกับเราสองคนน่ะล่าสุดเมื่อไหร่ ล่าสุดเมื่อไหร่
จริงๆก็ถ่ายตลอดนะ
ไม่มีแต่ไม่เคยลงไง
แต่เขาไม่นับรูปไง
ลงรูปเดี๋ยวนี้ก็ไม่แท็กไง
ปกติเขาแท็กใครปะ
มีบ้างไหมเนี่ยแต่กอดกันอย่างเงี้ย
เอาจริงๆอ่ะ
แต่ทำไมถึงไม่ถ่ายรูปคู่ feel แฟนอย่างนี้ลงมากเธอนานแค่ไหนแล้ววะ
ไลค์กูยังไม่ไลค์มึงเลย มึงจะให้กูแท็กมึงอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ไงไลค์ก็ไม่ไลค์ไงเดี๋ยวนี้กดไลค์ก็ไม่ไลค์เมื่อก่อนนะไลฟ์สดทีไรได้เข้ามาดูทุกทีเดี๋ยวนี้แค่กดหัวใจสักรูปก็ยังไม่มี
ขนาดไลน์กูยังไม่อ่านเลย
อ้าวโทรไปก็ไม่รับ
มึง คาดหวังอะไรเนี่ย
ถ้าไม่ได้อยู่ในแกกูคิดว่ามึงมีคนอื่นไปแล้วเนี่ย ทำไมอ่ะเราเพราะเรามีลูกแล้วใช่ไหมอ่ะ
งั้นกูอ่านไลน์มึงกูตอบไลน์มึงอย่างเดียวเลยไหมชีวิตจริงกูไม่ต้องทำอะไรเลยเอาไหม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูจะตอบไลน์มึงอย่างเดียวเลย
เธอทำไมไม่มีความโรแมนติกเลยวะ อย่างนี้ใช่ไหม รู้อย่างนี้นะ ไม่ต้องมีลูกไม่ต้องมีครอบครัวดีกว่าใช่ไหมมันถึงจะได้หวานกันได้ตลอดเวลา
ใช่เอามันกลับยัดเข้าไปเลยเอามันยัดเข้าไป
แล้วเธอทำทำไมอ่ะเราอยู่เฉยๆนอนอยู่เฉยๆแล้วเราก็ท้องหรือไง
ยัดมันกลับคืนเข้าไปเดี๋ยวนี้นะ
วันนั้นนะกูบอกเลยนะ
ทั้งคู่เลย
วันนั้นกูบอกเลยนะว่าอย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 ่า
มึงเอามันเข้าไป กูไม่เอาแล้ว
หนูบอกแล้วนะว่าอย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 ่าเป็นไงล่ะ
กูกลัวแล้ว
ปังเป็นไงล่ะ เอาอีกไหม
มึงจับมันยัดเข้าไปเดี๋ยวนี้
เอาอีกไหมล่ะ
กูกลัวแล้ว
หนูอุตส่าห์บอกว่าอย่าอย่า
เอามันเข้าไป
อย่า แม่
เอามันกลับเข้าไป
ตัวเอง รู้ไหมตัวเองสวยมากเลยตัวเองอ่ะนู่นนี่นั่น
เอามันกลับเข้าไป
เขาบอกว่าอย่าอย่านอนนอนเขาเหนื่อยแล้วเป็นไงล่ะ
ไปอาบน้ำไป